สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Monday ค่ะ รายการที่จะพาคุณไปอัปเดตความรู้ทางด้านเทคโนโลยีกับแขกรับเชิญที่จะมาย่อยเรื่องเทคโนโลยีให้เป็นเรื่องง่าย กับคุณแม็กซ์รุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุลและดิฉันบิวปรารถนาสัพประดิษฐ์ค่ะ
ครับ เมื่อเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยรูปแบบการใช้ชีวิตของเราก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับเราหันมาใช้ application ในการเรียก taxi หรือซื้อของผ่านอีคอมเมิร์ซกันแม้กระทั่งสั่งอาหารเนี่ยเรายังมี mobile app มาอำนวยความสะดวกกันเลยครับ เรียกว่าการทำธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยเราใช้ software มาเป็นตัวขับเคลื่อนมากขึ้นนะครับ และนั่นก็ทำให้ software มีการพัฒนาไปด้วยเหมือนกันครับ วันนี้คุณยิม วิทยวัฒน์สุวรรณฤทธิ์ Digital Platform Manager และคุณเมย์ ฤนันทน์รัตน์ เจริญสุขภาพ Technical Tech Lead จากบริษัท MFEC จะมาเล่าให้ฟังถึงพัฒนาการของ software ที่มีการเชื่อมโยงหลายๆส่วนในการทำงานให้มากขึ้นครับ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในตอนนี้ครับ
Tech Monday Podcast brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้ มั่นใจกว่า
สวัสดีค่ะ คุณยิมคุณเมย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Monday ค่ะ
ครับ
เอ่อเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะคะด้วยการให้แขกของเราทั้งสองท่านได้แนะนำตัวเองก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมวิทยวัฒน์ สุวรรณฤทธิ์นะครับเอ่อปัจจุบันเป็น Digital Platform Manager นะครับเอ่อจากบริษัท MFEC จำกัดมหาชนครับ ดูแลเกี่ยวกับเอ่อ Data Platform ครับผม
ค่ะ ส่วนเมย์นะคะฤนันรัตน์เจริญสุขภาพค่ะ เป็น Technical Team Lead จากบริษัท MFEC ค่ะ
ครับคุณยิมคุณเมย์ครับก่อนจะเข้าสู่หัวข้อวันนี้ผมอยากจะให้คุณยิมหรือคุณเมย์เนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเอ๊ะโดยปกติหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยพัฒนาการ software เนี่ยเรามีการจัดการกับ Data กันยังไงบ้างครับ
โอเคครับ ได้ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องต้องบอกว่าเนี่ยเนื่องจากว่า software หรือ application เนี่ยเอ่อค่อนข้างจะมีหลายเลเวลเนาะเพราะฉะนั้น Data ที่มีความต้องการที่จะใช้อาจจะเป็นแบ่งเป็นหลายเลเวลได้เหมือนกัน ผมอาจจะขอแบ่งสักสามเลเวลนะครับเลเวลแรกก็คือเลเวลของเอ่อเลเวลเล็กก็คือสเกลเล็กอาจจะเป็น Micro Service หรือ Web Service หรือ application ที่เป็น Stand alone ที่ต้องการจะ store ข้อมูลอะไรบางอย่างเพื่อคำนวณแล้วก็ใช้ใน application นั้นๆนะครับอันนี้เราอาจจะใช้ตัวที่เป็น Database ก้อนเล็กๆ ใช้อาจจะเป็น อาร์ ดี บี เอ็ม เอส หรือเอ่อ NoSQL ก็ได้หรือ Unstructured ก็ได้นะครับอันนี้คือเลเวลแรกเลเวลที่สองนะครับเอ่อเลเวลกลางอันนี้โอเคอาจจะเริ่มมีการดึงข้อมูลมากกว่าหนึ่งระบบนะครับอาจจะต้องมีการแชร์กันอันนี้เราก็ต้องทำการจะเอ่อ integrate ข้อมูลจากซอสต่างๆนะครับเอ่อแล้วก็ทำ transform เพื่อจะ prepare ตัวข้อมูลนะครับทำเอ่อเตรียมข้อมูลให้ทีมหลังบ้านหรือ application ที่ต้องการเอาไปใช้ต่อนะครับอันนี้คือเลเวลสองเลเวลสุดท้ายเลเวลใหญ่ละและอาจจะเป็นระดับองค์กรอันเนี้ยอาจจะมีความต้องการมากขึ้นในการที่จะประมวลผลข้อมูลจากหลายๆเอ่อ business line of business เพราะฉะนั้นจะต้องมีการ integrate ข้อมูลการดึงข้อมูลจากซอสหลายๆซอสอย่างเช่นนะครับ mobile อย่างเช่นเว็บไซต์อย่างเช่น ตัวฐานข้อมูลเองหรือ application เองก็แล้วแต่ หลังจากนั้น phase ที่ควรจะทำ phase แรกคือเขาเรียกว่า ingestion นะครับก็คือการที่เราดึงข้อมูลมาเนี่ยนะครับจากซอสต่างๆนะครับ เฟสที่สองคือการทำ data store คือพอเราดึงข้อมูลมาแล้วครับ คราวนี้เราจะ store อยู่ใน data store รูปแบบไหนเอ่อ database ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบของ data store นะครับ Kafka ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบของ data store นะครับ data lake เองอ่า อาร์ ดี บี เอ็ม เอส หรือว่าตัว unstructured เองนะครับก็เป็นหนึ่งในรูปแบบ หลังจากนั้นก็คือเราต้องเอ่อพอได้ข้อมูลแล้วเก็บแล้วนะครับ เราต้องทำการ process นะครับ processing เพื่อจะให้ข้อมูลเรียบร้อยหรือพร้อมในการเอาไปใช้งานนะครับ ซึ่งก็จะมีหลากหลาย application หลากหลาย line of business หรือ user เข้ามาดึงข้อมูลในการใช้งาน ในมุมของ data at rest กับ data in motion เอ่อต้องบอกว่า data at rest เนี่ยจะมีลักษณะที่เป็น query base ครับ ง่ายๆ ก็คือเวลาที่เราต้องการข้อมูลเราจะไป query เราต้องการรู้ว่าคนคนนี้มีเบอร์โทรอะไรเมื่อก่อนเราต้องโทรไปถามเพื่อนหรืออะไรเงี้ยข้อมูลไม่ up to date แต่ทุกวันนี้อาจจะมีระบบที่ว่าถ้าสมมติเพื่อนเปลี่ยนเบอร์ อาจจะมี telecom provider ส่งนะครับ เอส เอ็ม เอส มาหาเรา หรืออีกอย่างหนึ่งที่เป็น Data in motion ดูง่ายๆก็คือถ้าเรามีการใช้ delivery app ยกตัวอย่างง่ายๆเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องกะเอาเองว่าอีก สิบ นาทีนะครับไรเดอร์จะมาถึงหน้าบ้านแล้ว เรากำลังอาจจะทำอะไรอยู่ที่ระยะเวลาน้อยกว่า สิบ นาที หรือใกล้เคียง สิบ นาที แต่เราไม่กล้าที่จะทำเพราะกลัวว่าไรเดอร์มาแล้วแล้วรับของไม่ทันหรือส่งอาหารเก็บอ่ารับอาหารไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือ Data in motion
อืม เมื่อกี้คุณยิมมีการพูดทั้งในเรื่องของ scale ของ Data ว่ามีเล็กกลางใหญ่ แล้วก็มีเรื่องของรูปแบบการจัดเก็บ Data เนาะที่เป็น Data at rest แล้วก็
ครับ
Data in motion ก็คือพวกที่เคลื่อนที่ได้ อยากจะถามเรื่องการจัดการเกี่ยวกับพวก Data ต่างๆ ค่ะ การจัดการปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาหรือว่า challenge ยังไงบ้างกับการทำงานสมัยนี้คะ
โอเค ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกว่า เอ่อ จริงๆอะถามว่ามันเป็นปัญหาไหม มัน มันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหา เพราะว่าองค์กรหลายๆองค์กรนะครับ ก็ยังอาจจะยังไม่ได้ เอ่อ enhance หรือ adopt ตัว solution ที่เป็น real time เนาะ คือองค์กรทุกวันนี้ก็ยัง เอ่อ สามารถทำ analytics สามารถหา insight ของข้อมูล หรือนำข้อมูลไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แต่ผมจะบอกว่าการที่เรามี เอ่อ real time data platform หรือการที่เราสามารถรู้ว่าข้อมูลเนี่ยมันมีลักษณะการเคลื่อนที่ยังไง เรารู้ behavior หรือ event มันจะก่อเกิดเป็น event driven ได้ยังไงเนี่ย จะทำให้เราสามารถจะ response หรือสามารถจะ predict อะไรบางอย่าง แล้วก็ response ให้กับลูกค้าได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม
พอพอจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมได้ไหมครับเมื่อกี้นี้บอกว่าเอ๊ะเอ่อเรื่องของ
อืม
การ process ข้อมูลหรือว่า real time อะไรพวกนี้เอ่อคุณเมย์มีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงไหม
อืมจริงๆอาจจะเพิ่มเติมจากของที่พี่ยิมเล่านะคะ เรื่องความแตกต่างในการทำ data integration ระหว่างพวก data at rest กับ data in motion เนาะคืออย่าง data at rest ทั่วไปทุกวันเนี่ยที่เราเห็นในระบบมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอยู่แล้วไม่มากก็น้อย ทีนี้ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นเลยเนี่ยก็คือการทำ data at rest อย่างที่พี่ยิมบอกก็คือเป็นการที่ข้อมูลเกิดขึ้นปุ๊บเราเก็บข้อมูลไว้ก่อน เก็บข้อมูลไว้ไม่ว่าจะเก็บที่ไหนก็ได้
อืม
database system อาร์ ดี บี เอ็ม เอส เอ่อ file system อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เก็บไว้ก่อนแหละ ใครอยากได้ไปใช้งานก็ค่อยมา query เอา request เอาเพื่อไปใช้งานทีหลัง เป็นการเก็บก่อนแล้วฉันจะเอาไปใช้งานทีหลัง ก็ค่อยว่ากัน ใครอยากได้ก็ค่อยมาเนาะแต่ทีนี้มันเกิดคำว่า delay ขึ้นแล้ว เพราะว่าข้อมูลอาจจะเกิดเมื่อไหร่ อาจจะเกิดเมื่อวาน เดือนที่แล้วหรือ week ที่แล้ว อาจจะมีความ delay ในการได้ข้อมูลไปใช้งานต่อหรือไปประมวลผลต่อเนาะที่จริงแต่หลายอย่างพวกนี้ในระบบอย่างที่พี่ยิมเล่ามีหลายสเกลตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ ในระบบทั่วไปแน่นอน Database เป็นแหล่งข้อมูลที่เก็บข้อมูลสุดนิยมยอดนิยมเนาะเรามีหลาย Database อยู่แล้วล่ะค่ะเพื่อเก็บ Data หรือข้อมูลที่แบบว่าหลากหลายรูปแบบหลายประเภท การที่เราจะดึง Data จากหลายๆ Database หรือจริงๆเนี่ยก็จะมีหลายๆ device อย่างเช่น mobile app เองหรือว่า ไอ โอ ที device เอง ซึ่งเป็น device ที่เป็นแหล่งข้อมูลได้ด้วยใน new technology เนาะเราจะทำยังไงเพื่อนำ Data จากหลายๆ ระบบหลายๆ device เข้ามาเพื่อใช้ประมวลผลให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ถ้าเราต้องการดึงแอปเอ่อดึงข้อมูลจากหลาย ๆ แอป หลาย ๆ ระบบมาเนี่ยค่ะแน่นอนว่ามันจะต้องมี connection ที่เปิดไปหาทุก ๆ ระบบ แล้วถ้าเราต้องการเยอะ ๆ ทุกคนต้องการเยอะ ๆ เหมือนกัน เครือข่ายใยแมงมุมเกิดขึ้นแน่นอนในระบบของเรา ทุกคนก็ต้องมี connection หากันมี dependency ทำให้ระบบเราเหมือนมีความซับซ้อนขึ้นนะคะ ทีนี้บางคนก็อาจจะบอกว่าอ้าวแล้วการที่มี dependency แล้วมันส่งผลยังไงล่ะ ในมุมเมย์ที่เจอแล้วกันเนาะ dependency อ่ะเมย์มองว่ามัน impact ในเรื่องของถ้ามีระบบใดระบบหนึ่งเนี่ยเกิดปัญหาทำงานช้าบ้างล่ะหรือ service ไม่พร้อมใช้งาน มันอาจจะกระทบในวงกว้างให้กับทุกๆคนนะคะรวมถึงการอัปเกรดเวอร์ชันที่อาจจะเจอด้วยเหมือนกัน บางทีฉันอยากอัปเกรดเวอร์ชันแหละ แต่ฉันมีไปติดต่อกับระบบอื่นๆอยู่ด้วย การที่เราอัปเกรดนั่นแน่เรามี impact กับระบบอื่นๆ อาจจะต้องอัปเกรดตามไปด้วย หรือเขาอัปเกรดไม่ได้ อันนี้ก็จะทำให้เป็นปัญหาหรือมีข้อจำกัดในระบบของเราในระยะยาว อีกข้อหนึ่งที่เมย์ว่าน่าสนใจในปัจจุบันเนาะที่เราเห็น Data กันเนี่ยค่ะ แต่ละที่เนี่ยจะมีลักษณะของ Data ค่อนข้างที่เป็นแบบ Data Wave มากขึ้น Data Wave คืออยู่ๆแล้วเนี่ยปกติ Data เราประมาณเท่านี้แหละ แต่จะมีบางช่วงที่ Data มันจะเป็น peak load เข้าระบบมา เช่นแบบ month end เงินเดือนออก คนเริ่มใช้จ่าย หรือว่า Double Day ที่เราจะเห็นว่า Shopee แปดแปดเก้าเก้า เดี๋ยวที่จะมาก็ สิบ สิบ เนาะ แน่นอนมี transaction เข้าระบบเยอะมากๆ ซึ่งเราจะทำยังไงให้ระบบเราที่ทำ Data Integration เนี่ย เราสามารถขยายเพื่อรองรับแบบการใช้งานที่เพิ่มขึ้นได้ ก็เป็นเรื่องที่น่าจะพิจารณาใน long term ในการทำ Data Integration เหมือนกัน แล้วก็อย่างที่พี่ยิมบอกใน ทุกๆ business การแข่งขันเพื่อช่วงชิงความไว customer experience เองหรือว่าปิด offer ให้เร็วนั่นขึ้นอยู่กับความไวในการนำข้อมูลไปใช้งานเราจะทำยังไงให้การทำ data integration พวกนี้ค่ะมันแบบเร็วไวและ real time มากที่สุดหลักๆก็คือเมย์มองว่า challenge ในระบบก็เรื่องของ dependency scale แล้วก็ความ real time ความไวในการเอา data ไปใช้งาน
เท่าที่ฟังจับใจความมาเมื่อกี้นี้ก็คือมันมีการเอ่อเรียกว่าเป็นมุมมองแล้วกันสมัยก่อนก็จะพัฒนาว่าเอ๊ะแต่ก่อนเราเก็บ
อืม
Data ก่อนแล้วเดี๋ยวจะ
อืม
เอาไปทำอะไรก็มาทำทีหลังเนาะแต่อีกแบบนึงซึ่งตอนนี้เรียกว่าเป็น
ใช่
Data in motion ก็คือเอ่อ Data เคลื่อนไหวยังไงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปจัดเก็บทีหลังอืม
อืม
เรียกว่าเรียกว่าถูกต้องไหมครับ
จริงๆมันก็จะเก็บได้ด้วยเหมือนกันค่ะ Data เกิดปุ๊บเราเก็บไปก่อนแต่ในขณะที่เก็บเนี่ย Data สามารถเคลื่อนที่ไปหา Client หรือระบบต่างๆที่ต้องการใช้งานได้แบบ real time ทันทีเลยไม่ต้องมาแบบ
ครับ
per request หรือต้องรอ schedule ถึงจะถึงกำหนดระยะเวลาในการ run batch เพื่อมากวาด Data ไปเป็นรอบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับอ่าครับทีนี้เอ่อที่คุณเมย์เกริ่นถึงเรื่องของเอ้ยเวลาเรามีเราทำอะไรพวกนี้ก็ต้องดู dependency ดู scale real time
อืม
ไอ้ปัญหาพวกนี้เนี่ยถ้าเราจะแก้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
อ่าจริงๆก็อยากจะนำเสนอเป็นอีก option หนึ่งแล้วกันเนาะที่อาจจะเข้ามาช่วยเรื่องพวกเอ่อ challenge ต่างๆที่เมย์เล่าไปก็คือตัว Kafka ที่เราจะมาพูดกันวันนี้ทีนี้ Kafka อย่างที่พี่ยิมเกริ่นตอนแรกนะคะ Kafka เนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นแค่ตัวกลางในการรับและส่งข้อมูลอย่างเดียวเนาะเราสามารถ store data คือเก็บข้อมูลบน Kafka ได้ด้วยรวมถึงเราสามารถใช้ฟีเจอร์ความเป็น real time จาก Kafka ได้ก็คือเราสามารถนำข้อมูลที่เราส่งผ่าน Kafka เนี่ยแหละมาประมวลผลคำนวณอะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดผลลัพธ์และได้ข้อมูลที่พร้อมใช้งานให้กับระบบปลายทางต่างๆเอาไปใช้งานได้ทีนี้อาจจะลง detail นิดหน่อยในแต่ละอันเนาะว่าจริงๆแล้วถ้าเราอยากจะใช้งานตัว Kafka เนี่ยในการใช้ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้ยังไงได้บ้างนะคะเริ่มแบบพวก Data Integration ก่อนแน่นอนเราต้องการใช้ Kafka ในการรับส่งข้อมูลแน่นอนทีนี้การรับส่งข้อมูลถ้าเราอยากจะลองใช้ Kafka ในระบบของเราเองเนี่ยเราสามารถใช้ได้สองแบบแบบแรกคืออาจจะเป็น เอ พี ไอ นะคะเข้าไปใช้อาจจะมีสองฝั่งในการเขียนถ้าเราอยากจะเขียน application หรือเอา software ของเราเนี่ยเขียนข้อมูลเข้า Kafka เราสามารถใช้ตัว เอ พี ไอ ที่ชื่อว่า Producer เอ พี ไอ ทำหน้าที่ในการเขียนข้อมูลเข้า Kafka ทีนี้ทางกลับกันถ้าเราต้องการให้ข้อมูลเนี่ยโดนอ่านออกจาก Kafka ด้วยแอปของเรามาอ่านออกไปเราสามารถใช้ เอ พี ไอ อีกตัวหนึ่งชื่อว่า Consumer เอ พี ไอ เป็นตัวกลางในการที่สามารถให้ application ต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยค่ะสามารถ integrate เขียนและอ่านข้อมูลผ่าน Kafka ได้ อันนี้ก็อาจจะทำให้ customize ได้เนาะแล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่ระบบได้เลย หรือเราอยากต้องการความไวในการที่จะดึงข้อมูลจากหลายๆที่เข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วส่งออกไปหลายๆที่รองรับหลายๆเทคโนโลยีเลยในระยะเวลาอันสั้น จะมีอีกหนึ่ง option หนึ่งก็คือตัว Kafka Connect ค่ะ Kafka Connect คือเขา pre-built connector เขาเขียน connector ในการทำ integration มาให้เราเรียบร้อยพร้อมใช้งาน เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะ integration กับระบบอะไรเทคโนโลยีอะไรยกตัวอย่างนะคะที่ตอนนี้ Kafka Connect มีรองรับอยู่ก็คือพวก อาร์ ดี บี เอ็ม เอส เองก็จะมี เจ ดี บี ซี Connector หรือฟีเจอร์ในการทำ ซี ดี ซี Connector คือการทำ Change Data Capture ก็สามารถ detect event detect การเปลี่ยนแปลงข้อมูลจาก database ได้ หรือในพวก เอ่อ เอส คิว แอล NoSQL นะคะ อย่างเช่น MongoDB หรืออาจจะเป็น Firebase Cloud Connector อะไรอย่างนี้ได้หมดเลย มีค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ทำให้เราสามารถลดเวลาในการพัฒนา Customer Integration เนี่ย เอา Data เข้า Kafka ได้เร็ว แล้วก็ส่งออกไปได้เร็วด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำ Integration
เออฟังดูเมื่อกี้นี้รู้สึกเหมือนโอ้ technical term เต็มไปหมดเลยนะ <laughs> เอาผมสรุปนิด
อืม
เมื่อกี้ฟัง
ได้ค่ะ
คุณคุณเมย์เล่าให้ฟังว่าเอ๊ะมีโปรดิวเซอร์ล่ะอ่ะมีเอ่อ
อืม ค่ะ
consumer ใช่ไหมครับเอ่อ
อืม ใช่ค่ะ
จะเขียนอะไรก็ใช้โปรดิวเซอร์เขียนเข้าไปอะไรจะอ่านอะไรก็ใช้
ใช่
consumer มาอ่านแล้วก็
ใช่ค่ะ
การทำงานก็ภายใน Kafka ก็จัดการอะไรเข้าเข้าไปด้วยกันแต่ทีนี้ผมรู้ว่าเอ้เราเราก็ข้ามไปอยู่ในเรื่องของไอ้
ใช่
Kafka เอ่อไปผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ฟังเขา เข้าใจหรือยังว่า Kafka คืออะไรครับ <laughs> คุณคุณคุณยินจะเอ่อแนะนำให้รู้จักได้ไหมครับว่า
อืม
Kafka นี่มันคืออะไรฮะ
โอเค ได้ครับ จริงๆเนี่ยเอ่อ keyword ของ Kafka เนี่ยมีอยู่ สาม เรื่องหลักๆ เรื่องแรกคือเขาเป็นเอ่อ data distributor
อืม
ให้มองภาพง่ายๆเลยคือเขาเป็น data platform ที่อยู่ตรงกลางที่สามารถรับข้อมูลนะครับจาก source อ่าแล้วก็สามารถที่จะแชร์ข้อมูลนี้ไปให้คนที่ต้องการจะใช้ ซึ่งในภาษา Kafka เรียก sink หรือจะเรียก target ก็ได้ อย่างแรกเลยเขาทำตัวเป็น data distributor เขาจะแชร์ให้กับใครก็ได้ เขาจะได้จากใครก็ได้ โดยที่ฝั่ง source และ sink เนี่ยไม่เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อไม่มี dependency ระหว่างกัน เพราะว่า source หรือ producer ก็จะส่งข้อมูลมาให้ Kafka Kafka ก็จะ store produce หรือ process อะไรบางอย่าง แล้วก็ฝั่ง sink หรือ target เนี่ยก็มาดึงข้อมูลที่ต้องการไปใช้ จะเป็นคนละเวลาก็ได้นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะ lead ไปเรื่องที่สองเรื่อง buffering เพราะว่าพอเป็น data distributor platform เนี่ยมีคนต้องการจะใช้ข้อมูลเขามากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว เขาจะต้องมีการเก็บข้อมูลหรือ buffer data ไว้แบบเป็นแบบ permanent นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเรา config ได้นะครับ ว่าแอป A แอป B แอป C ส่งข้อมูลมา เจ็ด วัน แต่แอป X Y Z เนี่ยอาจจะไม่ต้องการถึงขนาดนั้นอาจจะใช้วันเดียวอะไรเงี้ยหรือต้องการใช้มากกว่านั้นก็ได้ อันเนี้ยก็จะไม่มี limit เรื่องของ buffer ก็คือสามารถทำหน้าที่เป็น buffer ได้ แบบที่สามก็คือจะมีน้องเมย์ได้เกริ่นไปแล้วระดับหนึ่งก็คือเขาเป็นแพลตฟอร์มที่สเกลได้ดี แล้วก็รองรับในเรื่องของ Data Weaving ยกตัวอย่างครับ Month end ไม่เท่าไหร่ ตอนนี้จังหวะที่peak ที่สุดของของแบงก์ก็คือหวยออกครับ
อืม
วันหวยออกเนี่ย
<chuckles>
transaction มหาศาล แต่วันปกติวันทำงานปกติ ครับถูกไหมครับ ก็ Data ก็มาเป็นคลื่นปกติ แต่หวยออกเนี่ยคลื่นมาสูงมากเลย อ่า ก็จะเป็น สาม เรื่องที่เขาเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถจะ distribute ได้ buffer ได้ แล้วก็
อืม
สามารถรองรับในเรื่องของ Data ที่วิ่งเข้ามาเป็น wave ได้นะครับ
มิวว่าหลาย ๆ ท่านที่ทำงานในโลกของ Data แล้วก็เจอ Challenge ลักษณะเดียวกันอาจจะคุ้นเคยกับตัว Product ที่เป็น Kafka อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าวันนี้เกิดมีผู้ฟังที่เขาฟังแล้วเขารู้สึกว่า เออเนี่ยเจอปัญหาเดียวกันเลยอยากจะเอา Kafka มาช่วยแก้ปัญหาอย่างที่คุณเมย์คุณยิมได้บอกไปเนี่ย ถ้าเราจะเริ่มใช้เนี่ย เราจะต้อง set up ทุกอย่างเองหมดเลยไหม ต้องมี Cloud Service อะไรที่ให้บริการเพิ่มเติมเพื่อทำให้มันใช้งานได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ พอจะแนะนำตัวนี้สำหรับผู้เริ่มต้นได้ไหมคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้ว Kafka อย่างที่พี่ยิมเกริ่นตอนแรกเนาะ ก็จะมีทั้ง Open Source จริงๆเราสามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราอยากได้ฟีเจอร์ ไม่ว่าจะเป็น Kafka ที่เป็น Open Source เอง หรือตัว Confluent ที่เป็นแบบ เวอร์ชัน Enterprise นะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากใช้ฟีเจอร์ประมาณไหน รวมถึงการติดตั้ง จริงๆก็สามารถติดตั้งได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นพวกระบบปฏิบัติการทั่วไป หรือจะเป็น Container Technology เช่น Docker หรือ Kube อะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถรองรับการติดตั้งการใช้งานตัว Kafka ด้วยเช่นกัน หรือเราอยากไม่สนใจละโฟกัสไม่อยากจะวุ่นวายจัดการ Infrastructure หรือการติดตั้งแพลตฟอร์ม เราอยากได้พร้อมใช้งานเลย ก็สามารถ provision บน Cloud Service ต่างๆได้ รวมถึงถ้าเราอยาก provision ใช้งานบน Cloud แบบที่มี Enterprise นะคะ ก็จะมีตัว Confluent Cloud ที่เราจะได้ไปโฟกัสการ develop pipeline และ develop logic ข้างบนนั้นได้เลยพร้อมใช้งาน
ขอถามเจาะนิดนึงครับ เมื่อกี้เห็นคุณเมย์บอกว่า เอ๊ะ Confluent มีให้บริการบนบนคลาวด์ของตัวเองได้ด้วยเนี่ย
อืม
อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่า system ผมอะอยู่บนอยู่บนอยู่บน
ค่ะ
on premise หรือว่าเป็น system เอ่อที่มันอยู่คนคนละที่กับตัวของ Confluent นะครับ เวลาสมมุติว่าตัวผมเป็นโปรดิวเซอร์จะไปคุยกับเอ่อ Confluent เนี่ยมันไม่หน่วงครับ ถ้ามันอยู่คนละที่กัน
จริงๆไม่หน่วงนะคะ ด้วย ด้วยการ provision โดยบน cloud เนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้ระบบอินเทอร์เน็ต ก็คือคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ต Public ปกติ หรือถ้าเรารู้ว่า workload ของเราเนี่ยมีความเยอะต้องการใช้ network ที่ค่อนข้าง stable เราสามารถ provide ที่เป็น dedicate ก็คือ bandwidth เนี่ยเป็น private สำหรับ connection ของเราเลยทันที เพื่อแน่ใจว่าไม่มี bandwidth อื่น หรือ เอ่อ ระบบอื่นๆมากวนการ transaction ส่งข้อมูลของเรานะคะ
อืมค่ะ เอ่อคุณยิมคุณยิมมีเสริมไหมคะค่ะ
ขอเสริมนิดหนึ่งได้ไหมครับ ได้ครับ โอเค จริงๆแล้วต้องบอกว่าเอ่อปกติแล้วการที่เราจะ deploy system หรือว่าแพลตฟอร์มให้กับลูกค้าครับ phase แรกที่ต้องทำคือเราต้องทำ assessment แล้วเราต้องทำ
อืม
design อยู่แล้วนะครับ คราวนี้การที่ลูกค้าจะเลือกอะว่าจะเป็น deployment model ไหนแบบไหน จะเป็น self manage จะเป็นเอ่อ fully managed จะเป็น on premise หรือจะเป็นเอ่อ as a service เนี่ย อันเนี้ยเราต้องดูตามความเหมาะสมแล้วก็ requirement ลูกค้า อันนี้เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งคือมันมีเรื่องของส่วนสำคัญที่เวลาเราจะทำเอ่อเกี่ยวกับพวก
อืม
Kafka คือ throughput นะครับ
อืม
ว่ามันมีเอ่อ throughput วิ่งเข้ามาที่ระบบเนี้ยเท่าไหร่ อย่างเช่นอ่า วันหวยออกเนี่ยสิบอาจจะมี สิบ ล้าน record วิ่งเข้ามาในระบบหรือมากกว่านั้น แล้วมันจะ generate เป็น throughput เท่าไหร่ คราวนี้มันอาจจะไม่ได้ดูแค่ Kafka อย่างเดียวแล้ว เราต้องดีไซน์ในมุมของ Network Architect ด้วยว่าจริงๆแล้วเขาต้องการ bandwidth เท่าไหร่นะครับ เพื่อจะไม่ให้กระทบระบบอื่นๆนะครับผมก็ก็จะเป็น phase หนึ่งในการที่เวลาที่เราจะ deploy ระบบให้ลูกค้านะครับ เราก็ต้องมีการทำตรงนี้ ซึ่งจาก experience ที่เราทำกันมาเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาที่ลูกค้า complain หรือบ่นว่าโอ๊ยมันมันทำให้หน่วงหรือกระทบ performance
อืม
ครับผม
ค่ะ ทีนี้อยากจะมาฟัง use case จริงๆบ้างว่าถ้าเราจะเอาตัว Kafka หรือ Confluent ไปใช้ในใน use case จริงๆเนี่ยเราจะมี use case แบบไหนที่จะมาแชร์ให้ผู้ฟังได้ฟังบ้างขออนุญาตให้ทั้งสองท่านแชร์เลยเดี๋ยวเริ่มต้นด้วยคุณเมย์และตามด้วยคุณยิมเลยค่ะ
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวอาจจะเป็นเมย์แชร์จากเอ่อ use case ฝั่ง retail หรือการเอ่อซื้อของแล้วกันเนาะ ปัจจุบันการซื้อของก็จะมีทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ถ้าเริ่มจากฝั่งที่เป็นออฟไลน์ก่อนแน่นอนเราก็จะมีข้อมูลที่อาจจะต้องดูว่าแต่ละสาขาเรามีกี่สาขา สินค้าในแต่ละหน้าร้านของเราแต่ละสาขาเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหน หรือมีสินค้าคงเหลือเยอะหรือเปล่าต้องเติมสต็อกหรือยังนะคะ รวมถึงเราอยากรู้เรื่องของการที่ระบบหน้าร้านเนี่ยขายของไปได้มากหรือน้อย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยบางที่เนี่ยกว่าที่เราจะรู้เรื่องสต็อกเนี่ยค่ะ เราต้องรอจนถึงเอ่อเที่ยงคืนหลังร้านปิดก็ตามเนี่ยพนักงานปิดร้านเรียบร้อยมานับสต็อกคีย์เข้าระบบ แล้วถึงจะได้อัปเดตเข้าไป ทีนี้บางทีการที่จะจัดเตรียมของลงสาขาไหนๆมันอาจจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่ต้องเตรียมตัวเนาะกว่าจะได้รู้ว่าเอ้ยสาขาไหนต้องเตรียมสินค้าอะไร ทีนี้เราก็เอา Kafka เนี่ยค่ะไปอยู่ตรงกลางในการรับข้อมูลจากแต่ละสาขาเข้ามาจะได้รู้ว่าโอเคแต่ละสาขาเนี่ยมีสินค้าคงเหลือเท่าไหร่ มีการขายสินค้าตัวไหนไปแล้วบ้าง และจะได้มาทำเรื่องของ reporting inventory ได้แบบ real time ในการที่จะ move stock จากสาขาไหนไปสาขาไหน หรือจัดการเติมสินค้าในแต่ละสาขาได้นะคะ
อืม
หรืออีกช่องทางหนึ่งที่ตอนนี้ก็คือทุกๆคนน่าจะใช้กันคือ ช้อปปิ้งออนไลน์ use case ที่น่าสนใจคือเราจะปิดดีลการขายผ่านช้อปปิ้งออนไลน์ได้ยังไง
อืม
หลายๆที่เนี่ยก็ใช้ตัว Kafka นะคะไปในการ detect real time customer behavior ว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยตอนนี้เขาส่องสินค้าอะไรอยู่ สนใจค้นหาสินค้าอะไรเพิ่มสินค้าอะไรในตะกร้า เพื่อนำข้อมูลพวกนั้นนะไปประมวลผลและ offer discount หรือยิง ad หรือยิงโปรโมชั่นได้แบบ real time เพื่อปิดการขายได้ไวจบโอกาสในการสร้าง value ใน business ได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น business หรือ use case ที่น่าสนใจในกลุ่ม retail
ของผมอาจจะแชร์ use case ในมุมของ banking นะครับ ก็คืออย่างง่ายๆเลยทุกวันนี้หลายๆคนน่าจะใช้ตัว mobile application นะหลายๆคนน่าจะกดเช็คยอดเงิน
อืม
enquiry
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ โอเค
ป่วยด้วย
ใช่ครับ
<chuckles>
เช็คบ่อยด้วยนั่นแหละครับจริงๆแล้วการที่เอ่อจะเช็คยอดเงินหรือ
ค่ะ ค่ะ
enquiry เอ่อเขาเรียก balance enquiry เนี่ย
อืม
จริงๆแล้วอะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยระบบอาจจะต้องวิ่งเข้าไปถึง mainframe เลยเพื่อดูยอดเงินคงเหลือของเรานะครับระบบเริ่มแรกดั้งเดิมคราวนี้ที่เรานำ
อืม
Kafka เข้าไปช่วยคือเข้าไปช่วย offload workload ที่มันจะเกิดที่ mainframe เพราะว่า
อืม
mainframe อ่ะหนึ่งเลยคือเขาเป็นค่อนข้างจะเป็น legacy system คือต่อยอดได้ยากนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่เขาจะขยาย mainframe เพื่อรองรับอ่ะก็ทำได้ครับแต่ว่าณจุดจุดนี้การบางทีการขยาย mainframe การ burst ขึ้นไปครับมันอาจจะไม่คุ้มค่ากับการลงทุนที่จะขยายเพราะฉะนั้นเขาต้องหาแพลตฟอร์มอะไรก็ตามที่สามารถจะช่วย offload activity หรือ transaction ที่เกิดขึ้นบน mainframe ได้เราก็เลยนำ Kafka มาเป็นแพลตฟอร์มในการที่จะเก็บข้อมูลแล้วก็ process นะครับข้อมูลที่เป็น business area หนึ่งที่เกี่ยวกับ enquiry ที่เป็นแบบเช็คยอดเงินนะครับเพื่อจะ offload งานไม่ให้ไปเกิดบน mainframe ก็ช่วยตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จะช่วยให้ระบบเนี่ยเป็นระบบเปิดมากขึ้นเพราะว่าหลายๆคนก็มาต่อ mainframe มาต่อตัว Kafka ได้ง่ายกว่าที่จะต้องไปต่อ mainframe อยู่แล้วครับผม
วันก่อนนี่ผมเพิ่งเห็นเพื่อนผมก็โพสต์บน Facebook เองว่า เอ๊ะ สันนิษฐานว่าที่แบงค์เขาล่มตอนตอนเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงหวยออกเนี่ย อาจจะเป็นเพราะไอ้ตัวจัดการจัดการคิวก็ได้นะว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้ Kafka ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมผมว่าเออจริงๆเหรอเนี่ย
อืมครับก็น่าสนใจนะครับ
น่าสนใจ
yes
ครับ
เพราะว่าหลักการของของคิวคือคิวเป็น buffering อยู่แล้วถูกไหมครับคิวคือเขาจะมีเขาคนที่เข้ามาเขาจะรู้
ครับ
เอส แอล เอ ของตัวเองอยู่แล้วว่าฉันเป็นคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่อ่าก็จะมีรูปแบบการ handle แบบว่าเขาจะรู้คิวตัวเองอ่าแต่ว่าคิวเนี่ยสามารถรับ
อืม
Data ได้เยอะกว่าอาจจะเป็น database ปกติที่ต้อง insert มาพร้อมๆกันเพราะมันมีเรื่องของพวก data consistency ที่ต้องทำให้ข้อมูลถูกต้องเวลาเขียนลงใน database
อืม
ครับ
เรียกว่าวันนี้นี่เรียกว่าเป็นตอนหนึ่งนี่เรียกว่าเป็น level advance ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดฟังฟังแล้วงงก็เออส่ง message มาถามกันได้นะครับเรียกว่าความความรู้วันนี้เรื่อง Kafka กับ Confluent นี่ก็เอ่อได้เรียกว่าพอจะทำความรู้จักกับ Kafka แล้วก็ Confluent ไประดับหนึ่งนะครับก่อนจากกันเนี่ยคุณยิมหรือคุณเมย์มีอะไรอยากจะฝากให้ท่านฟังครับ
ก็จริงๆแล้วเอ่อต้องขอบคุณทาง Tech Monday นะครับที่เอ่อเชิญเรามาวันนี้นะครับแล้วก็จริงๆอ่ะเอ่อทางเราเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะผมกับเมย์เนาะแต่หมายถึงตัวแทนเป็นตัวแทนทีมงานด้วยคืออยากจะขอบคุณแล้วก็อยากจะทำให้เห็นว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ครับจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังหรือว่าผู้ชมนะครับได้เห็นมุมมองหรือมีไอเดียในการที่เอาตัว Kafka หรือตัว Real Time Data Platform Streaming Platform จะเรียกอะไรก็ได้หรือ Event Driven Platform ก็ได้นำไปใช้ให้ตอบโจทย์กับลูกค้าหรือตัวเองนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับวันนี้ครับผม
ค่ะ ก็ยังไงวันนี้นะคะ หวังว่าผู้ฟังทุกท่านจะได้รับประโยชน์ แล้วก็ข้อ เอ่อ ข้อมูลที่เกี่ยวกับ การจัดการ Data ภายในองค์กรถ้าใครเกิดปัญหาแล้วก็หรือว่ามีปัญหาคล้ายๆกันอยากจะเอาตัว Kafka มันเนี่ยมาแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงก็ปรึกษาทาง MFEC ได้นะคะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณเมย์และคุณยิมที่มาให้ความรู้พวกเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
Tech Monday Podcast brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้ มั่นใจกว่า